มาครับ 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 มาจิม ตำบ่าขามน้อยใส่น้ำปู๋ครับผม ดำๆ เลยครับ น้ำปู๋เนาะ มา ส้มเหมาะขนาดครับ กับตูนครับผม กับตูน กิ๋นเป๋นตอนฮ้อนๆ เนาะ ต๋าเป่งเลยครับ <laughs> อ้าว ส้มเหมาะ มะเขือครับผม ส้มเข็ดเขี้ยวนะครับ หีบนักบ่ได้เนาะ เอาเดี๋ยวไปก่อนนะครับ ใผตี้แห้งเนาะครับเนาะ เมนูนี้นะ โอ้ย ต๋าเป่งนะครับ กับขิงนะครับ กับขิงนี่เปิ้งนะครับเนาะ แก้ไฟต๊องแฮงนี่ครับ แก้ลุต๊องนะครับเนาะ นี่ อันนี้ก็ครับ ผักละ ครับ ผักละ ผักแคนะครับเนาะ ใบขิงนะครับเนาะ มะเขือแจ้ โอ้ย เหมาะ หน้านี่บ่าขามน้อยออกนักนะครับเนาะ ดู เอามาต๋ำใส่น้ำปู๋ครับปี้น้องนะ เอาเผ็ดๆ เนาะ อ้าย ส้ม <laughs> เข็ดเขี้ยว กับผักละนี่หอมเปิ้งแล้วนะครับ โดยเฉพาะขิงนะครับเนาะ เหมาะ ช่วงนี้กิ๋นส้มมันนะครับ อากาศมันฮ้อนๆ ยางๆ อย่างพวกนะครับเนาะ กิ๋นส้มตึงเปิ้งครับ ส้ม ใบขิง ครับ ใบขิงนะฮะ เกือบลืม ขัดควายครับผม ขัดควายสีแดง อ้าว ส่งมานะครับ ซื้อมาจากลำปางเป๋นเกิ่งเดือนละ หมดติดแล้วครับ <laughs> ขว้างอย่างเดียวครับนี่นะ โยมแม่แล้วฮะ ก็ได้อะ แจ่มมากครับผม แกบควายโยม <laughs> ใบผักแคนะครับเนาะ กุ้ยไปครับ ใผมักส้มนะครับเนาะ เมนูนี้ถึงใจ๋ขนาดครับ ขิงสองแว่นเนาะ ตัดส้มเพิ่มความเผ็ดครับ ความหอมเนาะ กับขิงนะครับ เหมาะ ส้ม สุดยอด ใบกอมกอกก็มากับได้นะครับ ส้มคือ มะเขือแจ้ครับ มะเขือแจ้นี่มันจะหืนนะครับเนาะ มะเขือคืนนะครับ มันตัดส้มนะครับเนาะ เคี้ยวๆ ขนาด ยอมก้านพี่น้องอ้าย ว่าจะเอาแคบควายมากับเนาะ ตัดส้มไปมี แคบควายยม โอ้ ส้มขนาด ไปแล้วครับ ที่สุดแห่งความส้ม